สวัสดีนักเรียน ขอเรียนต่อนะ ต่อไปเป็นเรื่องวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์แบบสมบูรณ์เราเรียนไปแล้ว การกระจายแบบสัมพัทธ์นั้นเป็นการวัดการกระจายโดยการเปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่2ชุด ขึ้นไปนะมาเปรียบเทียบโดยใช้เรื่องของสัมประสิทธิ์ ของการแปรผัน ทีนี้สูตร เปรียบเทียบกันว่ากลุ่มคนกลุ่มไหนมีการกระจายมากน้อยกว่ากัน สัมประสิทธิ์ของการแปรผันของกลุ่มประชากรเท่ากับซิกมาส่วน absolute ของมิวซิกมาก็คือค่าส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานหารด้วยค่า absolute คือค่า สมบูรณ์ของค่าเฉลี่ยมิวค่าเฉลี่ยเมื่อเป็นประชากรนะ เมื่อตัวมิวเนี่ยไม่เป็นศูนย์ สัมประสิทธิ์ของการแปรผันของกลุ่มตัวอย่างก็คือ s ส่วน absolute x bar เมื่อ x bar ไม่เป็นศูนย์ ถ้าทำเป็นร้อยละทำเปอร์เซ็นต์ก็100คูณเข้าไปตามนี้เรา ตามนี้นักเรียนก็ดูในหน้าที่47นะ ถ้าเปิดชีตจะเป็นชีตเอกสารในหน้าที่47ต่อไปกูจะให้ตัวอย่างที่คล้ายๆกับอันนี้เปรียบเทียบการกระจายของคะแนนสอบนักเรียน2กลุ่มต่อไปนี้โดยใช้สัมประสิทธิ์ของการแปรผัน นะ ใช้สิทธิ์ของการแปรผันนะเปรียบเทียบ ก็ ทำดังนี้ เปรียบเทียบ นะ การกระจาย เปรียบเทียบการกระจาย คะแนน นักเรียน2กลุ่ม โดยใช้สปสสัมประสิทธิ์การแปรผัน นี่มาดูสัมประสิทธิ์การแปรผัน อันนี้เขาไม่ได้บอก อะไรมาก็ต้องใช้สูตรของ กลุ่มประชากรเนาะ ไม่ได้เน้นว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างสัมประสิทธิ์การแปรผันเขียนทวนหน่อยสปสแปรผัน ประชากรของกลุ่มประชากร เท่ากับ ซิกมาหารด้วย ค่าสมบูรณ์ของมิวนะ สูตรที่1สูตรที่2อันนี้ทวนนะ สัมประสิทธิ์สปส การแปรผัน ของตัวอย่าง ของกลุ่มตัวอย่าง เท่ากับอะไรอ่ะ s ส่วน absolute x bar นะในเมื่อตัวนี้ไม่เป็นศูนย์นะตัวนี้ไม่เป็นศูนย์ตัวล่างเนี่ย ตัวล่างตัวนี้ไม่เป็นศูนย์ x bar เป็นศูนย์ก็มีสูตรอยู่2สูตรที่จะใช้นะแค่นี้เอง อันนี้ ของนักเรียน2กลุ่มก็ถือว่าใช้กลุ่มศูนย์กลุ่มประชากร โดยกลุ่มที่1กลุ่มที่1คะแนน10 6 5 3กลุ่มที่2คะแนน8 9 3 12นะ8 9 3 12ทำตารางก็ได้นะ คะแนน2กลุ่มอย่างนี้ หาสัมประสิทธิ์แปรผันก็หาทีละกลุ่ม ทีละกลุ่ม อันนี้คือครูสอนเพิ่มเติมไปเพราะว่า จริงๆมันอยู่ในเพิ่มเติมนะ เราเรียนเพิ่มเติมไปนิดนึงแค่นี้ เรียนจะได้รู้มากขึ้นเนาะ จะได้รู้มากขึ้นอ้าว ต่อไป กลุ่มที่1คะแนนคิดทีละกลุ่มกลุ่มที่1คะแนนคือ10 6 5 3นะ เราก็ตามสูตรเนี่ยเราก็ต้องหาค่าเฉลี่ยก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นกลุ่มที่1คะแนน10 6 5แล้วก็3แล้วเราหาค่าเฉลี่ยก่อนค่าเฉลี่ยก็คือ10บวก6บวก5บวก3หาร1 2 3 4 n เท่ากับ4จำนวน นะ4จำนวนเอา4ไปหารส่วน n ใช่ไหม ผลรวมคะแนนหารด้วย n 16บวก16บวก5 21 21บวก3เป็น24กูกำหนดเลขให้มันลงตัวจะคิดง่ายๆ24ส่วน4เพราะนั้นค่าเฉลี่ยมิวก็คือ6นั่นเอง นะ อ้าวเราก็ต้องหาอะไรตัวนี้ใช่ไหม ซิกมา หาซิกมา อ้าวซิกมาของคะแนน สูตรซิกมาเราใช้สูตรเนื่องจากเป็นตัวเลขง่ายๆตัวเลขน้อยๆตัวเลขง่ายๆลงตัวก็ใช้สูตรนี้ square root ซิกมา x ลบมิว ยกกำลังสองส่วน n นะใช้สูตรนี้เนาะ x ลบมิวกำลังสองส่วน n ก็เท่ากับsquare root ผลรวมคะแนนแต่ละตัวลบมิวกำลังสองก็10ค่าเฉลี่ยคือ6ใช่ไหมก็เป็น10ลบ6กำลังสองบวกด้วย6ลบ6กำลังสองบวก5ลบ6กำลังสอง บวกด้วย3ลบ6กำลังสอง ส่วนn คือ4นะทำนี้ว่า ก็ทำไปนะมันก็จดตามไปแล้วกันพยายามจดให้ทัน square root 10ลบ6ก็ได้4ใช่ไหมยกกำลังสองบวก6ลบ6คือ0กำลังสอง5ลบ6ติดลบ1ก็เป็นลบ1กำลังสอง3ลบ6ก็ได้ลบ3ยกกำลังสองส่วน4อันนี้เครื่องหมายแล้วยาวๆก็เท่ากับ นะ square root 16บวก0ลบ1กำลังสองลบ1คูณลบ1ก็ได้1บวก ลบ3กำลังสอง3กำลังสอง3 3 9ใช่ไหม9ส่วน4 เท่ากับรากที่2 9 1เป็น10 10ก็10 9 1เป็น10 10ก็16เป็น26 26ส่วน4ก็ได้26ส่วนด้วย4 26ส่วน4เนาะเท่ากับ6ส่วน4นะก็ใช้เครื่องคิดเลขก็ได้ว่า มันหารกันได้เท่าไหร่ ก็เอา2ตัดนะตัดทอนเท่ากับ square root 13หารด้วย2ใช่ไหม square root 13ส่วน2ก็เท่าไหร่13ส่วน2 6 2 6.5เนาะ square root 6.5ส่วนเบี่ยงเบน square root 6.5ออกมาถอดรากที่2ของ 6.5 ก็ 6.5 square root ไม่ใช่เครื่องคิดเลขเนาะ นะเนี่ยดูตามนี้6เลข 6.5 square root ออกมาได้ 2.54 เนาะ 2.54 อ้าว ตกลง เราก็ได้ค่า ออกมา เพราะฉะนั้น สัมประสิทธิ์การแปรผันประชากรเพราะนั้นสปส สัมประสิทธิ์ การแปรผัน ของกลุ่มที่1คะแนนกลุ่มที่1คือ เท่าไหร่อ่ะ ซิกมาส่วนแอบสูตของมิว เท่ากับ 2.54 ส่วน absolute ของ6นะเนี่ยมาดูตรงนี้นะ absolute ของมิว absolute ของ6ก็ออกมาเป็น6ใช่ไหม แล้วก็ใส่เป็น6ออกมาก็จะได้ค่า 2.54 หารด้วย6เท่ากับ 0.42 เก็บไว้ก่อนเนาะ อันนี้กลุ่มที่1กลุ่มที่1ได้สัมประสิทธิ์การแปรผัน 0.42 นี่เรียนทำกลุ่มที่1ไปก่อน <coughs> ต่อไป เดี๋ยวก็เราจะมาทำกลุ่มที่2ใช้วิธีการเดียวกันนะใช้วิธีการเดียวกัน <coughs> ใช้วิธีการเดียวกัน เดี๋ยวแบบหัดจะให้เนื้อให้นิดเดียวให้คล้ายๆอย่างเงี้ยเนาะ กลุ่มที่2เรามาดูกลุ่มที่2คะแนนยังไงกลุ่ม ที่2 คะแนน 8 9 3 12 คะแนนเป็น8 9 3แล้วก็12 8 9 3 12เนาะ <coughs> ก็ ใช้สูตรเหมือนเดิมหาค่าเฉลี่ยก่อนมิว8บวก9บวก3บวก12หารด้วย n คือ4คนเท่ากัน4จำนวนเท่ากัน4จำนวนเท่ากันก็หารได้4ก็จะเท่ากับ8บวก9เป็น17 17บวก3เป็น20 20บวก12เป็น32 32หารได้4เท่ากับ8นะ8ค่าเฉลี่ยคือ8เก็บไว้ก่อนเนาะ ค่าเฉลี่ยคือ8เก็บไว้ก่อน อ้าวต่อไปเราจะต้องใช้สูตรมันก็มีอะไรอ่ะสัมประสิทธิ์ก็คืออะไรนี้ ซิกมาส่วน absolute mu ใช่ไหม absolute mu ซิกมาส่วน absolute mu เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหา ซิกมาใช้สูตรเหมือนเดิมซิกมาเท่ากับ square root ผลรวมซิกมา x ลบมิวกำลังสอง